สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะชื่อนางสาวปียธิดาอุทัยวงศ์นะคะเอ่อเพื่อนๆเรียกว่าม็อบแมปหรือว่าถ้าในวงการก็จะเรียกว่ามอมอค่ะ
มอมอ
ไม่ทราบว่าพี่เนี่ยได้เรียนที่นี่พี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ APDI ยังไงบ้างเหรอคะ
ถ้าเป็นประสบการณ์กับ APDI เราส่วนตัวพี่มองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะคือเหมือนพอเรามาเรียนการบินเนี่ยทุกคนเหมือนแบบมันมี inspiration ร่วมกันอาจารย์นะคะท่านก็เป็นอาจารย์ที่มาจากสายการบินโดยตรงมาจากอุตสาหกรรมการบินโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกของพี่เนี่ยมันเป็นแหล่งบ่มเพาะ inspiration แล้วก็เป็นสถานที่ฝึกฝนตัวเองที่แบบอยากจะไปทำงานด้านบริการไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้อะที่เกี่ยวกับการบริการอะคือที่นี่ค่อนข้างจะแบบปลูกฝังจิตวิญญาณค่อนข้างดี
ค่ะ อื ม ค่ะพี่มอมอเตรียมตัวยังไงตอนที่แบบรู้สึกว่าเราอยากเรียน APDI เนี่ย
จะมาเรียนการบินเนาะแล้วก็อยากเป็นแอร์เนี่ยถ้าเป็นวิชาที่เรียนอะพี่แนะนำน้องๆทุกคนว่าไม่ได้อยากจะให้โฟกัสว่าเฮ้ยเราแค่เรียนเรียนอะไรเงี้ยพี่มองว่ากิจกรรมก็ต้องทำด้วยเนาะเพราะว่าเวลาเราได้ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยมันช่วยฝึกฝน
ค่ะ ค่ะ อืม
skill ด้านต่างๆเทคนิคส่วนตัวของพี่นะคะ
ค่ะแล้วพี่มอมอเนี่ยได้ประสบการณ์จาก APDI ไปใช้ในการเลือกงานยังไงบ้างคะ
คือ APDI อะค่ะค่อนข้างจะมีวิชาเลือกค่อนหลากหลายในอุตสาหกรรมการบิน Ground Ticket Marketing เป็นวิชาโทก็จะมีภาษาหรือเป็นเน้นกิจกรรมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ match วิชาเอกวิชาโทให้มันตรงกับใจเราต้องการได้ใช่พี่ม็อบก็เลือกอ่าวิชาเอกก็จะเป็น
อืม ที่
In-flight คือวิชาโทตอนนั้นพี่ม็อบเลือกเป็นแบบอังกฤษแบบอังกฤษ
อืมค่ะ
English Business
เลย
อ่ะมีประสบการณ์การไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้างแบบน้องๆอยากฟังค่ะ
พี่ม็อบสายการบินพี่ม็อบบินก็จะไปจีนซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ถามว่าเป็นแบบ turn around ก็คือบินไปแล้วก็บินกลับตามสไตล์
ค่ะ
low cost เนาะ
ค่ะ
ประสบการณ์นะพี่มองว่าความสนุกมันก็คือทุก flight ที่มันได้ไปบินอะก็คือความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
เออแล้วพี่มอมอเนี่ยมีเรื่องสนุกสนานที่แบบเกิดขึ้นในไฟมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังบ้างไหมคะ
ก็มีนะคะแบบมันจะมีอยู่ flight หนึ่งคือรับผู้โดยสารมาแล้วผู้โดยสารอาจจะยังไม่เคยขึ้นเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่แหละก็เสิร์ฟเสิร์ฟเอ๊ะพี่ก็ทำไมผู้โดยสารกางร่มกางอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดกันหมดเออพี่ก็แบบทำไมกางร่มก็เลยเดินไปถามว่าเออเป็นอะไรคะทำไมกางร่มนางก็บอกเออนางหนาว
อืมอืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เลยสอนว่าเออนี่ถ้าหนาวนะให้ปรับแบบนี้แล้วก็พอจากนั้นพี่ก็ไปบอกกัปตันว่าเออผู้โดยสารหนาวปรับแอร์ให้หน่อยอะไรอย่างงี้ใช
ลด ลงหน่อยอืม่เองเหรอคะ
การเป็นแอร์ของพี่เนี่ยต้องสนุกมากแน่ๆเลยแบบเรื่องเล่าน่าจะเยอะ
ใช่ ใช่มันเป็นอาชีพที่พี่มองว่าอาชีพอื่นมันจะไม่เจอประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม
ค่ะเหมือนอีกอย่างเหมือนเราเจอคนใหม่ๆตลอด
อืม ใช่มันคือการเจอคนแปลกหน้าที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันใน cabin
ค่ะ
ระยะเวลาระดับหนึ่งยิ่งแบบ
อืม
long flight มันก็จะยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้นหมายถึงว่ามี
ค่ะ
story มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวให้พี่มอมอฝากถึงน้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นแอร์หรือว่าเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาเรียน
อืม
APDI ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่มีความฝันอยากจะเป็นลูกเรือนะคะก็พี่ม็อบอันดับแรกก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าอาชีพเนี่ยค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูงแต่ว่าไม่อยากจะให้เราท้อนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆที่มองว่าอยากจะมาเรียน
อืม
APDI อะนะคะพี่ก็ welcome ค่ะเพราะว่าหนึ่งที่พี่ได้รับจาก APDI อะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือจิตวิญญาณคือที่เนี่ยค่อนข้างจะให้จิตวิญญาณของการบริการดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องภาษาเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้
ค่ะ
แต่เรื่อง inspiration เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะไปหามาจากไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าแรงบันดาลใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและหนูก็ต้องฝึกภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สามตอนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่นอกนั้นพี่ไม่ห่วงสำหรับน้องๆที่เรียนที่นี่นะเพราะพี่เชื่อมืออาจารย์ว่าอาจารย์ถ่ายทอดทัศนคติที่ดี
อืม อืม
สำหรับวันนี้นะคะ รายการ KBU Insight Inflight ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามชมรายการ KBU Insight Inflight ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มนะคะ มีของรางวัลมาแจกมากมาย อย่าลืมติดตามกันนะคะ